สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของทางร้านครับ เป็นแฟชั่นเอวยืดงาน USA นะครับตัวนี้เป็นเอวยืด เป็นรวมแบบแฟชั่นครับ เน้นผ้าคอตตอนผ้าลินินผ้าฝ้ายแฟชั่นล้วนๆนะครับ ติดแบรนด์เยอะไซส์ใหญ่ก็เยอะนะครับ เป็นงาน USA นะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างกันนะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายดีครับ มาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ ทั้งขายเองทั้งขายส่งนะครับ สวยทุกตัว โอ้โห นี่ตัวแรกก็โอ้โห เอวยืดยืดเอวยืดยืดเป็นงานที่ขายง่ายๆครับ ขายง่ายๆ การจำกัดไซส์มันจะน้อยขายได้ทุกตลาดนะครับ ตัวนี้ ทางร้านก็ขายเองขายมาเกิน10 ปีแล้วครับตัวนี้ขายดีมากๆนะครับ ขายดีมากๆเดี๋ยวให้โชว์ก่อน ก็สวยตัวต่อไปก็เนี่ยเอวเล็กๆก็มีนะครับเอว27 28เนี่ย ขาจ้ำ ขาจ้ำสีดำสนิทนะครับสีดำสนิทโอ้ยสวย สวยเข้มเข้ม นะก็สีเอวยืด สีน้ำตาลสวยฉ่ำๆนี่ก็เอวประมาณ34 36อะไซส์34 36เยอะมากนะครับใครที่มีกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่ๆจัดได้เลยนะครับ นี่ก็เอว40ขี้ม้าเอว40ไซส์ใหญ่ โอ้ตัวนี้สีส้มสีส้มสวยฉ่ำๆ สภาพผ้าในแบบเกรด A นะครับย้ำว่าเกรด A นะครับ สวยทุกตัวเอวยืดนะครับชายได้หญิงได้นะครับขายง่ายๆนะครับ สีสดๆนี่ ขึ้นโชว์ซะหน่อย ตัวต่อไป โอ้นี่เอวไงแฟชั่นลายทหาร สวยสวยจัด แฟชั่นลายทหารเนี่ยทรงคาโก้ ขาจ้ำขาจ้ำนี่ก็เป็นงานที่ขายดีมากๆนะครับขาจ้ำ ถ้าทรงแบบนี้ครับผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับเนี่ย ใส่ได้หมดเลย โอเคดูตัวต่อไป ย้ำว่าเอวยืดทุกตัวนะครับเอวยืดทุกตัวขายง่ายๆ ใครที่กำลัง มองหากางเกงที่ขายง่ายๆอยู่นะจัด product ตัวนี้ได้เลยนะครับ ขายง่ายสุดๆนะครับการจำกัดไซส์มันจะน้อยเอวยืดๆนะครับผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีนะครับตัวนี้ นี่ก็ไซส์ใหญ่นี่ก็เอว36 38ไซส์ใหญ่เยอะมากๆนะครับใครที่มีกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่ๆจัดได้เลยครับเพราะว่าเป็นงานของอเมริกานะครับ งานอเมริกามันจะได้ไซส์ใหญ่ เป็นงานที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อยยิงป้ายให้สวยงามครับยิงป้ายสวยงาม สินค้าไม่ต้องทำอะไรเลยเอาไปขายได้เลยนะครับเรารีดให้เรียบร้อยนะครับรีดให้เรียบร้อย นี่ก็ผ้าฝ้ายผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายก็เยอะนะครับผ้าฝ้ายก็คนมาเยอะผ้าฝ้ายนี่ก็ไปทำราคาได้นะครับ เนี่ยผ้าฝ้ายผ้าลินินนี่ก็สวยมีขาบาน งาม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 เป็นผ้าเลย ทรงขาบานนะ แบบนี้ก็ขายดีนะครับแบบนี้ก็ขายดี โอ้โหสีกะปิ สวยฉ่ำๆสีกะปิ เป็นงานที่ทางร้านก็ขายเองด้วยนะครับขายเองนะครับเราขายเองด้วยขายส่งด้วยนะครับ เรามีหน้าร้านแน่นอนครับเรามีหน้าร้านอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับตรงอนุสาวรีย์ชัยครับขายอยู่ที่นั่นมา10 กว่าปีแล้วครับ10-20 ปีแล้วครับตอนนี้ ขายเองครับขายเองด้วยขายส่งด้วยนะครับสินค้าตัวไหนที่เราขายเองว่าขายดีแล้วก็ทำส่ง เราส่งให้ทั่วประเทศนะครับอย่างผ้าลินิน สวยผ้าลินินสายใหญ่ๆ ยืดๆสวยทุกตัวหัวผ้าเกรด A นะครับ ขายได้ทุกตลาดนะครับตลาดเช้าตลาดเย็นตลาดออนไลน์ตลาดออฟไลน์ขายได้หมดนะครับ ลองขายดูแล้วจะติดใจนะครับสินค้าตัวนี้ไม่เคยเอานะครับขายได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างอีกสักพักหนึ่ง แฟชั่นทุกตัวนะครับเป็นแฟชั่นที่ขายง่ายๆครับขายง่ายๆไม่เคยเอา ก็ผ้าลินินนะครับผ้าลินินสีกลม เอวยืดเอวรูดได้นะขายง่ายจริงๆนี่ยี่ห้อดีเรื่องนี้ของแก๊ปติดแบรนด์แก๊ปมาเยอะนะครับ มีแบรนด์แก๊ปอีก โอ้สวยทุกตัว สวยจัดๆนี่ก็ผ้าฝ้าย นี่ก็ผ้าฝ้าย ขาจ้ำ ขาจ้ำ สายใหญ่นี่ก็เอวประมาณ40นะครับ ใครมีกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่ๆจัดได้เลยนะครับ นี่ทรงทหารแฟชั่น สวย กับผ้าลินินอีกแล้ว สวยฉ่ำๆทุกตัว สายใหญ่ นี่แบรนด์ H&M ในแบรนด์ H&M นะครับโอ้สวยจัดสวยจัด กับผ้าลินินโอ้โหสีชมพูสวยเลย งามงามงาม ทรงนี้ก็สวยเนี่ย อย่างว่าเกรด A ทุกตัวนะครับ หัวผ้าเกรด A นะครับ ป้ายยังห้อยอยู่เลย ไหมกิ๊กกิ๊กเนี่ยไหมกิ๊กกิ๊ก ทรงคาโก้ ทรงคาโก้ ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีนะครับ โอ้โหผ้าลูกฟูกก็มีนะครับนี่ผ้าลูกฟูก สวยนี่ก็ลายทหารแฟชั่นมาอีกแล้ว นี่เอวประมาณ40กว่านะครับ42 44นะครับ ไซส์ใหญ่ก็ขายราคาส่งเท่ากันหมดเลยนะครับสวยทุกตัว โอ้โหตัวนี้ลาย มันจะสวยไปไหนลายตัวนี้มันจะสวยไปไหน ก็ผ้าสปันผ้าสปันไซส์ใหญ่ๆ สไตล์ที่ฝรั่งเขาชอบใส่กันนะสไตล์อย่างเงี้ยครับสวย ผ้าลินิน โอ้ยสวย กับผ้าลินินอีก ผ้าลินินทรงขาบานๆขายดีครับ รับรองได้เลยว่าขายดีนี่กับผ้าลินินนี่สีดำล้วนๆนี่สีดำสนิทสนิท นี่กับผ้าลินินอีก ผ้าลินินสีชมพู สวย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  กับผ้าคอตตอนเอวยืดยืดเอว27 28ก็มีครับเอวยืดยืดขาจ้ำ สีเขียวขี้ม้าโอ้สวย นี่ก็ผ้าลินินอีก โอ้ก็สวยผ้าลินินเนี่ยแบรนด์ก็ดีนะแบรนด์ Calvin Klein แบรนด์ Calvin Klein ก็แบรนด์ดังนะของอเมริกา ไซส์ใหญ่ เอวประมาณ40ครับ40 42ยืดยืดเนี่ยผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีนะครับ โอ้สวยทุกตัว นี่ก็ผ้าลินินอีก ผ้าลินินผ้าฝ้ายติดมาเยอะมากนะครับสินค้าตัวนี้จะเป็นงานของ USA นะครับ งาน USA เป็นแฟชั่นเอวยืดนะครับ สไตล์แบบผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีนะครับ ขายได้ทุกตลาดนะครับ เป็นสินค้าที่ขายง่าย ๆ มากครับ เป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายเองด้วยนะครับ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาเลยนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม